ในที่สุดเธอก็ย้ายมา จิตดีย้ายช่องตามพุทธอภิวรรณไม่ได้เจอกันนาน 2 ปี หลังจากที่มีข่าวยืนยันว่าไม่ย้ายช่องอย่างแน่นอน แต่จู่ๆก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮาค่ะ เมื่อเห็นผู้ประกาศข่าวชื่อดัง จิตดี ศรีดี ปรากฏตัวออกหน้าจอทางช่อง 8 ในรายการลุยชนข่าว กับคนคุ้นเคยที่เคียงข้างอย่างพุทธอภิวรรณและไอซ์สารวัตร โดยทางด้านพุทธอภิวรรณได้กล่าวว่าได้เชิญจิตดีมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน ไม่ได้เจอกันนานกว่า 2 ปี และผู้ชมคิดว่าเราตีกัน วันนี้จิตดีมาที่นี่ ย้ำว่าข่าวช่อง 8 ที่นี่ของจริง เจอกันอย่างยาวนานและต่อเนื่อง งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่น ตกอกตกใจกันยกใหญ่ค่ะ ต่างตั้งคำถามแล้วทำไมข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่า confirm ไม่ย้ายช่องมันคืออะไรกันแน่ แถมรายการคนดังนั่งเคลียร์ก็ยังมีการปล่อยสปอตโปรโมทที่จิตดีได้มาเป็นแขกรับเชิญอีกด้วย แต่สิ่งที่ตอบได้ชัดๆณตอนนี้ก็คือ จิตดีได้ย้ายมาที่ชายคาบ้านหลังใหม่ที่ช่อง 8 ตึก RS Group แล้วแน่นอนฟันธง 100% โดยเจ้าตัวประกาศชัดกลางรายการจะมานั่งแท่นผู้ประกาศข่าวในรายการข่าวใหญ่ ซึ่งออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 น.ถึง 13 น.และเสาร์อาทิตย์เวลา 10 น.30 น.ถึง 12 น.30 น.ทางช่อง 8 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ